เอากดถ่ายแล้วอีมพาพี่ดูชุดสีหน่อยมีชุดสีรุ่นอะไรบ้าง
มีเวฟร้อยยี่ห้าเวฟร้อยเก้าค่ะ แล้วก็เวฟร้อยสิบไอ
โอ้โหเอาช้าๆเอาทีละรุ่นอ้าวตัวนี้ก่อน
ตัวนี้เหรอ
ร้อยเออร้อยยี่ห้าอะไร
ร้อยยี่ห้า
ไอนิวปาวาน
ไอยูบาวาน
สีอะไร
สีแดง
นี่นะครับราคาเท่าไหร่
แดงแก้วดำราคาอยู่ที่สองพันหกค่ะลูกค้า
อ่า ไปชุดต่อไปเดี๋ยวลองพาดูดิมีชุดอะไรบ้างอันนั้นอะไรอ่านให้พี่ด้วย
เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้เวฟร้อยเก้าแดงสดบอล
ราคาเท่าไหร่
พันเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
โอเคไปต่อไปอ่ะตัวไหนต่อ
เอาเป็น
อ่ะ
เดสเก่าดีกว่า
ด้าแดดเก่าเท่าไหร่จ๊ะ
ราคาอยู่ที่พันห้าค่ะลูกค้า
เออนี่ครับเอาต่อไป
อะไรอ่ะ
อันนี้ก็ได้อ่ะนี่ก็ร้อยยี่สิบห้านี่นี่ใบอยู่ข้างหลัง
อ๋อ ตัวนี้เวฟร้อยยี่สิบห้า
ไอนิว
ไอดิวนะคะ ลูกค้าสีน้ำเงินนะ ราคาอยู่ที่สองพันเจ็ดเจ็ดร้อย
จ้ะเจ็ดร้อยอ่ะอันนี้อ่ะอันนี้เอาเหมือนกัน
ใช่ อันไหนอะ
อันนี้อันนี้อันนี้ดำสีดำเนี่ยสีดำ
เอาสีดำ ตัวนี้
อืม
ดำดำล้วนนะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่สองพันบาท เรียบร้อย
อืม ยูบ็อก
อยู่วะ
โอเคไปดูทางนู้นนี่มีอะไรบ้าง ไป
ทางทางนี้ก็อันนี้อะไร
เดิน อ่าฟีโน่เอ้ยมีโอไม่ใช่ไม่บายผิดมันต้องเป็นมีโอ
มีโอ
มีโอชมพูนะครับชุดนี้เท่าไหร่วะมีโออ่ะ
พันแปดพันเจ็ด
พันเจ็ดอ่าพันเจ็ดเดี๋ยวต้องเขียนใบใหม่นะครับแล้วก็เวฟร้อยสิบไออะไรนิวเท่าไหร่เอ่ย
เจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ถ้าลูกค้าสนใจทำไง
แคปหาแอดได้เลยค่ะ
โอเคหรือว่ามาหน้าร้านได้เลยนะครับ